ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับ ก็ นะครับ เดินป่าอยู่ดีๆนะครับก็ได้กลิ่นนะครับกลิ่นของ ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คือจะเป็นจำพวก พันไม้เลื้อยไม้ ไว้จักสานอะไรแบบนี้นะครับก็ กลิ่นของเขาก็จะกลิ่นแบบ กลิ่นอ่อนๆนะครับมันคล้ายๆกับใบเตยนะครับกลิ่นของเขาอะก็ ไม่แรงมากครับคือกลิ่นอ่อนๆครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะ แต่ มันก็มีคำเตือนนะครับว่า เข้าปงเข้าป่าได้กลิ่นอะไรก็อย่าไปทักนะครับแต่นี้เรารู้เลยว่า กลิ่นนั้นคือกลิ่นอะไรเราก็ พูดได้นะครับอ่ะไปเราไปดูเลยดีกว่า เรามาถึงที่นะครับ ไอ้ที่ว่าผมบอกเมื่อกี้ว่ามีกลิ่นนะครับ คือกลิ่น ต้นชนิดนี้นะครับเนี่ยกลิ่นของเขา กลิ่นจะคล้ายๆใบเตยแล้วก็ ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะสมัยคนโบราณเขาจะเอาไปเสียบที่หัวนะครับ เสียบที่ใต้ผมของผู้หญิงนะครับหรือว่าใต้ที่นอนนะครับ กลิ่นเขาคล้ายๆกัน กลิ่นจะคล้ายๆใบเตยนะครับ คือต้นนี้ก็คือดูใกล้ๆดีกว่านะเนี่ย เห็นไหมครับ ถึงฤดูออกดอกอีกแล้วนะครับ เขาก็คือ ดอกหวายนะครับ หวายนี่ก็จะเป็นหวาย กินยอดนะครับกินยอดกินลูกก็ได้ครับแต่ไม่มีลูกครับนะ แต่หวายกินยอดนะครับ กินก็จะหอมแบบอ่อนๆนะ แต่ข้อควรระวังนะครับ ต้นหวายชนิดนี้มีหนามนะครับ มีหนามส่วนยอดของมันก็จะเป็นเนี่ย ผมจะเอาไว้ให้ดูนะครับตามยอดตามที่ว่า ใบก็มีครับเนี่ยเห็นไหม ชัดไหมครับเนี่ยนะเดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อน มันจะเป็นเหมือน อะไรนะ นั่นนะ หนามชนิดนี้ครับ ถ้าเราไม่ระวังนะครับมันจะเกาะตัวเรานะครับ มันจะเกาะอย่างนี้เกาะอย่างแน่นนะครับมันจะบาด ตามตัวเป็นแผลแบบ จะกันทีเดียวนะครับเนี่ยอย่างเช่น ใต้ใบก็มีนะครับใต้ใบของเขานะ เห็นไหมครับเนี่ยใกล้ๆนั่นแหละครับ นี่ ใต้ใบของเขาก็มีนะครับ มันคล้ายๆกับ เล็บแมวหรือว่าเล็บเหยี่ยวนะครับที่เกาะ เรานะฮะเกาะอย่างแน่นหนานะครับ ถ้าเกิดว่าเราล้มหรือว่า ไปเข้าอยู่ในดงมันนะฮะในดงน้ำหวายนี่ครับนะ เราจะลุกขึ้นไม่ได้เลยนะครับ อาจจะ ต่อในจุดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาพบหรือว่าเราช่วยตัวเองไม่ได้นะครับนะ อันตรายมากนะครับ คือยอดหวายนะครับ หนามยอดหวายนะ อันตราย แต่กลิ่น โอนะครับกลิ่นโอแล้วก็ยอดก็ โอเช่นกัน แต่ มันมีความไร้กาจของมันอยู่นะครับ นะถ้าจะรีบๆไม่ได้นะครับแต่ถ้า ในป่าหวายอย่างนี้นะครับเราก็ต้องระวังครับ ด้านโหนของเขานะ กับรอบที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยเสนอเรื่องหวายตอนนั้นหวายใหญ่นะครับ ลูกหวายใหญ่ที่เขาเอามาแช่อิ่มนะครับ ก็ จะแตกต่างกับหวายชนิดนี้นะครับ ลูกนู้หวายนู้ลูกเขาจะใหญ่นะครับ แต่หวายนี้ลูกเขาจะเล็กนะ กลิ่นอบอวลมากตอนนี้ครับ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจริง ๆ ว่า กลิ่นของดอกหวาย ก็ เหมือนใบเตยใบเตยที่ว่า ยำปุ๊บทีเดียวเนี่ยกลิ่นจะออกอย่างนั้นนะฮะอย่ายำหลายทีนะครับยำทีเดียวนะครับ กลิ่นจะคล้ายๆกันนะครับ ใบเตยนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่กลางคืนไม่แนะนำนะครับคือความเชื่อนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนไม่แนะนำให้ทัก ถ้าเราเกิดว่า ได้ยินเสียงหรือว่า ได้กลิ่นอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ให้ทักนะครับ แต่ตอนกลางวันเรารู้เราเห็นนะครับ ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ <laughs> นะ ขอใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้มารู้จักแล้วก็ได้ดูดอกหวายหนามหวายเป็นที่เรียบร้อยควรระวังเอาไว้นะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงนะครับ วันนี้ก็ลุงพาหลงก็ขออนุญาต เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ